ศาสตราจารย์คนหนึ่งนำโหลแก้วใบใหญ่ เข้ามาในห้องเรียน จากนั้นเขาเริ่มใส่ก้อนหินใหญ่ๆ ลงไปในโหลจนเต็ม แล้วถามนักเรียนว่า โหลเต็มหรือยัง นักเรียนตอบว่า เต็มแล้วครับ ศาสตราจารย์จึงหยิบกรวดขึ้นมาโรยใส่โหล เขย่าเบาๆกรวดจึงไหลลงไป เติมช่องว่างระหว่างก้อนหิน แล้วเขาถามอีกครั้ง เต็มหรือยัง นักเรียนตอบ เต็มแล้วครับ ศาสตราจารย์หยิบทรายเทใส่โหลอีกครั้ง ทรายไหลเติมเต็มช่องว่างที่เหลือแล้วถาม คราวนี้เต็มหรือยัง นักเรียนตอบอย่างมั่นใจว่า เต็มแล้วครับ ศาสตราจารย์กล่าวว่า ชีวิตก็เหมือนโหลใบนี้ ก้อนหินคือสิ่งสำคัญในชีวิตเช่นครอบครัว สุขภาพและความฝัน กรวดคืองานและสิ่งรองลงมา ทรายคือเรื่องเล็กน้อย หากเราใส่ทรายลงไปก่อน เราจะไม่มีที่ว่างสำหรับสิ่งสำคัญอีกเลย